สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี สวัสดีกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ นะมือนี้ครับ นี่ มันหอดสามทุ่มอยู่ครับ สองทุ่มสี่สิบห้า ทุกอย่าง ทำอะไรไม่ได้ กับทีมงานบ่หลับบ่นอนครับพี่น้องครับ เฮ็ดหยังบ่ได้ครับทีมงานนี้ครับ มีหยังก็สร้างเฮ็ดบ่ได้ ครับทีมงานบ่หลับบ่นอนครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับกับทีมงานนี้ครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย สามทุ่มสี่สิบห้า โอ้ยสองทุ่มสี่สิบห้าครับพี่น้องครับ สองทุ่มสี่สิบห้า คุณทำยังไงได้ครับวันนี้
เดี๋ยวเพิ่งถามไอ้หันใจว่าทัน
<laughs>
โอ้ย
คุณพาลูกน้องคุณทำยังไงครับวันนี้
โอ้ เลี้ยงเต็มที่ครับ
เออ
พอไอ้เบิ้ง เอฟ ซี เขาดูหมดนะ
บ่อยากเชื่อ บ่อยากเชื่อว่าหยังวะติ มือว่านอันนั้นเนาะ เอายกขึ้นก่อนยกขึ้นก่อนสิเอาออกให้ยกขึ้นก่อน บ่อยากเชื่อเนาะว่าเมื่อวาน ขนาดเมื่อวานรถไฟเข้าสองทุ่มครึ่ง แล้วสามทุ่มครึ่ง มื้อนี้ เข้า จักทุ่มกว่า ทุ่มครึ่งบ่ ฮอด
ห้าสิบเกือบสองทุ่มแล้วมั้ง
เกือบสองทุ่มเนาะ เจ้าเฮ็ดเวลาได้แบบสี่สิบห้านาทีไหม
เฮ็ดได้ครับแต่เฮ็ดดูบ่ได้
เอา ว่าถึงว่าเจ้าเฮ็ดได้
เฮ็ดได้ครับ
แต่เฮ็ดรู้ไม่ได้ อันนั้นก็เรื่องของเจ้า <laughs> เอากระเป๋าเจ้า
ครับเพื่อองค์กร
เพื่อองค์กรเนาะเพื่อแฟนคลับ เอฟ ซี เนาะเพราะว่าพอเป็นอย่างได
เบิ่งแฟนคลับดูว่าเพิ่นถ่ายอยู่เต็มหน้าบ่ รอแต่รถไฟเขา
สั่งโต้เหยียบเดอะฟาดภาคแปดแล้วครับ เบิ้งแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ มานั่งถ่าครับพี่น้องครับ
ออกหกโมงครึ่ง
ออกจากกันนะออกจากร้อยเอ็ดนะ หกโมงครึ่ง เจ้าเหยียบเดอะฟาดบ่มาหอดทุ่มกว่า
บ่ายสาม
เว้ย เบิ้งพี่น้องหนางานครับพี่น้องครับ ทุกอย่างเราทำด้วยใจทุกอย่างเราทำด้วยความ ที่ว่า เอฟ ซี สาวน้อยต้องมาที่หนึ่งอ่ะเอาทั้งสี่ดีกว่า เอฟ ซี สาวน้อยเรา ทุกคนทุกท่านเนี่ย ให้ใจ กับคาราวานสาวน้อยให้ใจกับอุ๋งอิ๋งให้ใจกับศิลปินสาวน้อยให้ใจกับผู้บริหารหนุ่มมัดโคโจยมนินทร์ เบิ่งโน่แต่ละคนมานั่งถ่า ถ้าเฮาบ่ฟ้าวนะครับ เบิ่งโน่เฮาบ่ได้ขนาดนี้หรอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย เบิ่งทีมงานบ่หลับบ่นอนเบิ่งเบิ่งดู ทุกคนทุกท่านนะครับ ทำงานด้วยหัวใจ ทำงานด้วยความว่า หัวใจเพชรน่ะ บ่มีคำว่าเหนื่อยอยู่ในสมอง ทุกคนทุกท่านแต่ละแผนกนะครับบ่แม่นแต่ว่าแผนกของบ่หลับบ่นอนเด้ แผนก แอล อี ดี นะครับ แผนก ประดับนะครับมาซอยกันทุกคนนะครับนี่ครับ มึงแต่ละคนมึงดู ใช่ พอแล้วแล้วก็ไปอาบน้ำอยู่ฝั่งพุ่นเด้อ เพราะว่า แต่ละคนก็ไม่ได้อาบน้ำก็ไปอาบน้ำอยู่ฝั่งพุ่น
โอ้นี่โนโนโน
หมอพากันไปอาบน้ำอยู่ฝั่งพุ่นทุกคนนะนะ
เนี่ยผมอาบน้ำมาตั้งแต่งานที่แล้ว
เอาเห็ดกับ
เอากระเนี่ย
เหงื่อออกแม่
ชุดไม่รองเท้าไม่เหรอแม่
ให้ดู
ที่ดี
โอ้ย
คู่ละสามพันหกเนาะ
อาบซะอาบซะ
ใส่นี่โอ้ลูกพี่เสียดายถ้าคู่ละสาม
เออ
เอาเพื่อองค์กรนะมันต้องมาตรฐาน
แมน
พี่ใส่สามพันหกลูกน้องใส่อันเก้าสิบห้า
เก้าสิบห้าบาท
เก้าสิบห้าอันนี้คู่นี่จำได้เขาตีกันอยู่หน้าห้างน่ะมันบอก
เออเออเขาหลงไว้แมน
เบิ้งเนี่ย
เออ
ใต้รถเนี่ยมัน
เออ
นั่น
นั่นนั่น
ผมแน่
นั่น
ของผมมันจะมีกิ้วๆหน่อยนึงน่ะ
กิ้วกิ้วมึงไหน
เนี่ยครับ
ข้างคุณเนี่ยปะเนี่ย
กิ้วเหือนครับ
เออ
เนี่ยแต่พิการอะของแท้เลย
เออไอ้กัด ไอ้กัด
ได้ยินหนาตัวลำโพง
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เอ อ
เอฟ ซี เพิ่งเอามาฝาก
เออเอา เสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับทีมงานมารับมานอนครับเอาโบกมือบ๊ายบายหน่อย โบกมือบ๊ายบายหน่อย เออโบกมือบ๊ายบายเป็นครับ เอฟ ซี นะเอ้ยแล้วแล้ว
สี่สิบนาทีบอกเฮ้ยครับ
สี่สิบนาที เฮ็ดได้จังไหนวะ อีเหลีย
เอาร่วมด้วยช่วยกันครับ
โอ้
ห้าสิบสามนาทีเสร็จโอ้แสดงว่าจับ
ห้าสิบสามวะ
พร้อมเล่นเลย โอ้แสดงว่าสาวรอบ
ไปอ่ะไปคนละ
สาวรอบนั่นแหละไม่งั้นเสร็จตั้งแต่สี่สิบนาทีแรกแล้ว
เดอะฟาส
โอเปป้าเดี๋ยวครับซ่าของผม
เรียนมึงเรียนแรกเลย ร้อยห้าสิบโลชั่วโมงครึ่งอ่ะ
เออ
เรียนได้มึงอย่าทำบ่อย
ทำบ่อย
เออ
ไปทำบ่อยมันจะมีจดหมายถึงบ้าน
เออ
มีแน่นอนแหละว่าต้องก็สองไฟแดง
เสร็จแล้วครับพี่น้องครับเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ยังมาหอดสามทุ่มเลยครับเสร็จแล้วละครับพี่น้องครับ จวดอีหลี ทีมงานใน แอล อี ดี กับมาซอย เฮ้ย ซอยกันเบิด
แม่นครับ
เพราะเราคือทีมเดียวกัน
แม่นครับ
ที่อาจารย์นักดนตรีก็ กำลังเซตครับ กำลังเซตเครื่องดนตรีครับพี่น้องครับ
พบกับช่องเสี่ยบี้ เอียงก็
Official
Official
อ่า
ผู้ติดตามหนึ่งล้านกว่าคน
ครับ นี่เด้สองข้างล่างมาแรงนี่ คนเมืองมาต่ำกว่าสี่ห้าหมื่นแสน
นี่บ่ธรรมดา
คลิปขอท่านว่าแข่งจะคลิปอยู่จะก็บอกไปเลย
อ่า สุดยอดเลยดีป่ะ
บอกว่าเห็ดมาอย่างกับ
อาจารย์เต้ยพี่มหาสารลำเพลิน Official
จานเตอร์แล้วพอดีเชียว
โอ้ว่ะ กำลังมาแรงตัวชั่วโมงนี้ จันหวัง
ครับผม
เจ้านั่งโซเลอย่างกัน
อันโซเลถาไฟไฟไฟฟ้าบ้านมาครับผมในนางสูโซเลคุยกันเรื่องการบ้านการเมี่ยงว่า
โอ้
เอฟ ซี สั่งบ่ อันซื้อเครื่องดื่มเครื่องอย่างมาให้แท้แต่เนาะ
ว่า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 
ครับ ได้ยินข่าวว่า เอฟ เอฟ ซี เพิ่นสิฝากน้ำมาเสียเสียเสบีมาให้นักดนตรีบุรพันธ์มาแต่ก็เลยรอรออยู่นี่ล่ะ
ว้า ย สาธุเด้อให้มันแม่นอีหลี
ครับสาธุเด้อโอนผ่านมาตั้งนี้เพราะว่า
ครับ
นักดนตรีสิบเจ็ดคนนะครับตะบุรพันธ์นะครับ
ครับ
ครับผม
ผู้ใดน้อสิแนมเห็นเนาะ ผู้ใดน้อสิแนมเห็นเนาะ เออ
เนาะ
แม่นอยู่อาจารย์บาท
ดีดีดิ เห็นบ่
ว่าจังไหนก็
เพิ่นว่าดีดีครับ
เพิ่นว่าไหน
แต่ว่า
ว่าหาเทือมีมีคนใจใจบุญรีสวนน่ะ
นักดนตรีก็ บ่เป็นหยังครับบ่บ่เป็นหยังครับก็ได้แต่เมืองนักนักร้องเขาเพิ่นได้เนาะเออนักร้องเพิ่นได้เพิ่นก็ได้
เออ
หมื่นห้าร้อยพันหนึ่งนักดนตรีก็เล่นให้ทุกเพลง
สามร้อยสองร้อยดีมาก
เออ
บ่เขาบ่ได้ว่าหยังดอกพ่อนักดนตรีก็เล่นให้ทุกเพลงก็บ่เป็นหยังดอก
แล้วว่าจะได้
เออ
เออก็ก็บ่ได้ว่าหยังก็ก็บ่เป็นหยังครับแต่ก็เพิ่นก็ได้ก็ก็ได้ทิปได้ตับเนาะเออนักดนตรีก็บ่เป็นหยังครับ
เออ เออ นางดนตรีก็ยืนขาแข็งกันสอดแจ้ง
แม่นครับก็บ่ก็ก็บ่เป็นหยังครับแต่ก็บ่เป็นหยังครับ
เอ อ เออ
แต่ว่าแต่ว่าผมเจ็บว่าที่บอกว่าต้องที่ละ
ว่าไว้ตรงไหนก็พ่อ
อะไรอัน
ว่าตรงไหนก็
คันผู้ใดได้การ ปั่นค่าค่าขนมค่ากาแฟอาจารย์นักดนตรีปิดท่องดักค่าได้เด้
เออ
อ ว่า คันคันหลังนี่ยังพ้นเห็นอยู่ดิ
เออ
หลังนี่ยังว่าพระพุทธรูปมาเห็นอยู่
เออ
ดากนี่ผมมีที่เห็นครับ
ผู้ปิดทองหลังพระบ่
กระดากพระครับก้นพระครับ
เออก้นพระโอ
ครับ เพราะว่า
้
คันคันคันมีคนมองเห็นความสำคัญขั้นตัวนี้ก็สิ ใครอยู่ครับผม
ครับ
ครับ
โอเค
แต่ว่าขันหามีคนมองมองเห็นว่าโอ้ยผู้เพิ่นปิดทองก้นผ้านี่ รู้ตวนเพิ่นเอาให้เพิ่นซะปั่นกันซะว่าซั่นเนี่ยมันถือคนละห้าสิบบาทหกสิบบาทก็ดีกันละ
เออ
ครับวัดจะให้เนาะ
ครับ
ครับผม
เอาสิเอาสิ
ครับ
เดี๋ยวขึ้นไปหาแป๊บนึง
ช่วงนี้หมอลำเองก็ลำบาก
โอ้พูดถึงคนได้ไหนคือคนนี้ มามาขันก็
มาหาผู้ปิดทองก้นพระครับ
ครับ
ว่าดูดิ
อันฝากไปทางซ่องนี่แหละเพราะว่าห้าทางเทียมมันนักร้องซุ่มบอลำเพิ่นได้เคยได้ติบได้ซุ่มเพิ่นหมานเนาะ
ครับ
ซุ่มเพิ่นหมานมาหลอกมาไล่หมานเงินหนาห้านหนาหยังเพิ่นได้หลายหาเทียเพิ่นมีศีลนำน้ำใจว่าบทอาจารย์เพิ่นเล่นเล่นให้หาเทียเพิ่นมีน้ำน้ำใจปันกันให้ถือผู้ละห้าสิบบาทหกสิบบาทก็ดีเพราะได้เป็นค่ากับข้าวกับน้ำ
ครับ
ครับมันบ่ได้หยังน้ำหมูยักเทียหลายตั้งแต่ปีใหม่มานี่บ่มีหยังแล้วก็เลยก็เลยว่าติปีหกเจ็ดนักดนตรีมาตกต่ำแท้เนาะบ่ได้หยังน้ำหมูจักเทียบ่ได้หยังนี่นี่
อ่า อ่า
ปีหกเจ็ดมานี่แสดงว่าเพิ่นทำนายไว้ว่าดวงสิลงบ่ได้วางสิ
บออาจารย์ดนตรีโซขาดครับ
แม่นบ่ได้หยังบ่บ่บ่ให้ว่าบ่มีหยังอันมาอันมาหลอกมาไล่หยังอันกับบ่มีน้ำเพิ่นเลยว่าโอ้ยมีคนมองเห็นบ่เนาะตัวนี้
ครับ ครับ
พอได้เงินค่ากับข้าวกับน้ำมาผู้สุด
กาแฟเนาะ
ค่าค่ากาแฟครับเขาก็ได้ปันกันแล้วให้มันถึงผู้ละสามสิบบาทที่ได้บาทก็ดีดอก
เออ
ผู้ผู้เพิ่นได้เงินหลายเนาะ
ครับ
ครับผู้เพิ่นได้เงินหลาย
ก็แนมแนมแนมเห็นผู้พิท่องก้นพระเนี่ยเนาะ
แม่นผู้ไปท่องคันพระขันหาบ่มีผู้นี้สิมีคนฟ้อนใส่บ่เลยว่าจังซี่เพราะว่าพอพอพอมันเพราะว่าหมู่นี้เล่นให้บัดขึ้นเด้อทึบทึงทึบทึงอยู่นี่
เออ ครับ
ขันฟ้อนได้ดอกจ้างบ่มีคนฟ้อนแต่ดอกเลยว่าจังซี่คือคันคันคันห้าเพิ่นลิตวนเพิ่นว่าโอ้ยเครียดเห็นผู้เพิ่นเฮ็ดให้บักทึงทึบทึงทึบอยู่นี่โอนให้ก็เอาไปให้เพิ่นได้นะว่าซั่นครับก็สิขอบคุณล่วงหน้าหลายๆเด้
แม น อ่า เอ
อค้รับผม
ยจะเป็นเว้าคือเนาะพอพอหวังเนาะ
อัน เพราะว่ามันบ่เคยมีผู้ใดใครเห็นหน้าช่วงช่วงช่วงนี้หลังๆมานี่เห็นบ่มี
เออเออ
ครับก็เลยว่าปีหกเจ็ดนี่มาหากินลำบากแต่เรามาตกปีหยังปีนี้แต่ได้ว่า
น่าสิตกปีข้อขาดนะครับ
โอ้ยอย่าว่า
นักดนตรีข้อขาดครับ
ปีนี้มันปีนักดนตรีข้อขาดติ
ครับ
โอ้ยมาทางว่าแต่เนาะ
กระเบิงเอาตี
กษัตริย์ว่าหากินลำบากตกปี
กระเบิงเอาลูกศิษย์เจ้านี่
นะ
ขาดว่าขาดพุ่งโลโพโลนะ
อันนี้ปีนี้มันอิ่ม
ฮะ
มันอิ่มอยู่อิ่มอิ่มกินแต่ว่าแห่งบ่มีเงินใส่แต่ว่าอิ่มอยู่
<laughs> โอ
ลูกไส้ว่ามันอิ่มอยู่แต่ว่าให้ขาดแต่ทรัพย์สินเงินใส่ล่ะบ่ใครมีไปได้ตก
้ โอ้
ตกปีนี้นักดนตรีมีแต่เงาเงาหอย
ครับ
มันบ่มี
บ่บ่ได้ตกถาดหลวง
ครับบ่ได้ตกบาทหลวง
บ่ได้ตกเจดีย์หลวง
ครับคันตกได้ปีขี้สร้างขี้งูขี้หยัง
เออ
แสดงว่าตกปีนี้ตกปีสู้ศกบ่ปีขอถึง
ปีสู้ศกอีหลีจังที่เจ้าว่า
โอ้ ยตกปีสู้ศกปีขอ
ปีขอ
กระสันฝากไปขอน้ำภูพันมีนั่นล่ะ
ครับ
ครับตกปีตกปีขอปีสู้ศกเนาะ
ครับ
บ่ได้นั่งเมี่ยงน้ำเพิ่นจากนักดนตรีมีแต่ขอขอก็บ่ได้ขอผ่านไปทางผู้เพิ่นมีน้ำใจนี่เด้อหาเทียเพิ่นมี
ครับ ครับ มาหลอกมาไล่หาร
ครับให้ว่ามาไล่ติบร่วมก็ได้ดอกเอามาให้พวกอาจารย์โอ้ยปิดทองเพิ่นแน่ว่าซั่นเอามาให้แม่นลิตนเพิ่น
เออ ครับ แนมลงไปข้างล่างเวทีมีแต่เหลื่อมหยาบหยาบ
ยาม โอ้ยยามมื้อเช้าเตยเตยเตยล่าแต่ผู้หญิงนึงได้จนข้อสิกวาง
เอ
เฮ้ยสั่งบ่วี่มาจากพ่วงแท้ทางนี่ผู้นี่ปั่นกันได้วะ
ปันกันบ่หลายเนี่ยแม่นบ่
สั่งสั่งบ่เห็น ปั่นกันบ่หลายดอกถึงยี่สิบบาทก็ดีครับขอบคุณอะไร
สิบบาทยี่สิบบาทซ้ำนั่นเออพ่อพ่อขายเอ็มร้อยขายกาแฟพ่อได้ยื่นขาแข็งงอดแจ้ง
แมน พ่อได้ว่าโอ้เพิ่นเอามีเพิ่นเอาให้เฮาอยู่ตัวว่าซั่นก็เลยว่านั่นเนาะล่ะ
เอ อแม่นอยู่พ่อเอ๋ย
ครับ
ก็ฝากถึงเด้อผู้ใดที่แนมเห็นอาจารย์หวัง
ฝากเด้อ โอ้แสดงว่าปีนี้ปีสุโชค
พี่ชูชกครับ
โอ
บ่ได้ตกถาดหลวงบ่ได้ตกเจดีย์หลวง
้ย บ่มีหยังซอยบ่มีหยังมา ค้ำจุนเลยบ่บ่มีพญานาคสู้บ่มีหยังสู้
บ่แล้ว
เพิ่งหยังก็บ่ได้เพิ่งเสียก็บ่ได้
ปีหกเจ็ดนี่แม่นคัก
เพิ่งเสียเสียเพิ่งเพิ่งเสียมีแต่เสียสิกิน
แม่น
โอ้ยเพิ่งง่วงง่วงอะไรชน
แม่น
ตายเพิ่งบ่ได้เพิ่งผู้ใด
เพิ่งหมูหมูก็คุยหนีทิ้งเบิด
โอ้ยเพิ่งบ่มีตัวตัวเพิ่งแล้วปีนี้เนาะ
โอ
แส้ดงว่าตกปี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 บ่ดีล่าคูล่าหูเขาพระพุทธเขาพระเสาแทรกตัวนี้
ย แม่นแล้ว
เฮ้ย
พิจารณาเอาเด้อขนาดพิจารณา
ตายพิจารณาเอาเลยท่านโอ้ยจังไดก็
ครับ
ฝากเด้
เอา
อผู้เพิ่นยันมีใจบุญใจกุศลผู้
ครับ
มา ตกปีสู้โชคปีนี้ปีขอให้มันผ่านพ้นไปให้ดีแน่ปีสู้โชคปีขอเนาะครับ
ครับ เอากับสาธุเอาเนาะครับเนาะ
กราบสาธุ
สาธุเอาคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับอาจารย์หวัง
ไป
พิจารณาเจ้าของนะครับ
พิจารณาเจ้าของแม่นพิจารณาเจ้าของยกปีนี้ครับแม่นอยู่
ว่าตกปีสู้ชก อ่า
บ่เห็นว่าเพิ่น อันอาจารย์นี่ได้ทิปร่วมบ่นี้ว่าเทียมตกปีนี่มานี่คือมิดจริงๆเนาะ
เออ หยอดใส่ไอ้ไอ้ลังไม้เป็นวะ
หยอดใส่ออมสินว่าซั่นก็ย่ำย่ำย่ำเช้าตะกี้ปีกายปีก้อนเพิ่นว่าได้หลายเพิ่นกำลงไปเพิ่นอาจารย์อันนี้เป็นค่านั่นกับเขาเด้อกับเขาเด้ออาจารย์สองร้อย
โอ้ กาแฟกาแฟ
สามร้อยมื้อนี้ก็พอได้ปันกันซื้อแล้วทีนี้
เออ เออ
ตกปีนี้มาผู้ใดได้ปั๊บยัดได้ถุงปั๊บพูดสิบกับ
มา
โอ้ปีนี้คนอึดอยากบ่แต่ว่าเงินเงินเก่ากับผู้อื่นได้เขาเจ้าได้
แม่น ก็ธรรมดาครับอาจารย์ครับ
เงินก็ได้ธรรมดาเนาะผู้ใดก็ได้เห็น
แม่น
กระทำธรรมดาแหละเงินผู้ใดก็บ่ว่าดอกแพงไผแพงมันเนาะต้องทางคนต้องมีภาระใส่
ครับ แม่น
บ่กระทามันเหลียใส่เหลียเหลียเหลียถงกับวี่ขึ้นทางก้นแน่
แม่น
อันผู้ที่เฮ็ดปิดทองก้นพระแน่
ครับ
ครับผม
มันมันเป็นอย่างที่ปีนี้อาจารย์เฮ็ดอันนี้บังเจ้าของนี่แล้วราศีมันบ่เข้า
ว่าสิ บ่บังบ่ได้เนี่ยบ่บ่บ่บังบ่ได้มันเหลี่ยมตาดิ
เออ
ต้องบังไว้
เออ
แต่ว่าก็ได้ยินเสียงคือเก่าล่ะเห็นน่ะเฮ็ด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 ให้ม่วนนี่คือเก่าหั่นล่ะ
ครับให้เกิดฟ้อนคือเก่าเนาะ
ครับฟ้อนฟ้อนคือเก่าหั่นล่ะให้เฮ็ดให้ถึงมันบังบังบังไว้ก็เห็นอยู่
ครับ ครับ
ครับผู้ใดใดๆมาลอยมาไล่หยังก็เห็นอยู่แนมแนมมันอยู่หมานแต่เนาะเบิ่งอยู่ครับย่ำย่ำมื้อเช้าเตยล่ากันโอ้มื้อนี่หมานอยู่ตัวหมอลำก็ได้มีคนมันหมาน
เออโอ้ยเสงือกข้อเบิ่งอยู่ ครับ ครับ ครับ
ครับ
เอา
ครับ
คลิปนี้เบิ่งแล้วม้วนแล้วก็ฝากถึงอาจารย์หวังฝากถึงอาจารย์
ครับ ทีมงานทุกคนแน่
ทีมงานทุกคนมือกีตาร์ลูกศิษย์อาจารย์หวัง
ทีมงาน ครับทีมงาน
มือเบส
เอาที่บอร์ดมือ
มือกลอง
ทีมร่วมกันได้ดอกคนละสองสามพัน
ครับมือคีย์บอร์ดมือพุ่นละครับเป่าแซกทำเป็ดมือแซก นะครับมือที่บน โอ้ยฝากถึงแฟนคลับ เอฟ ซี นำ พี่บีบอหลายดอกเขาเป็น คนกลางดีกว่าเขาเป็นผู้ประสานให้ดีกว่า เอาคลิปนี้ฝากไว้สำนี้เนาะฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ